เป็นงานที่ต้องดูแบบละเอียดจริงๆเลยแล้ว
เป็นศิลปินที่หยิบเรื่อง social movement ขึ้นมาตีความ
สมบัติพวกนี้เป็นสมบัติของชาวโลก
ย้อนกลับไปในยุคสมัยก่อนหินอ่อนมันก็คือเอาไปทำเป็นรูปปั้นที่เราเอาไว้เชิดชูอะไรอย่างนี้เนาะแต่พอมันถูกเปลี่ยนมันไม่ได้ถูกทำเป็นเหมือนปั้นเป็นรูปเทพเจ้า หรือว่ารูปบุคคลสำคัญ แต่ว่ามันถูกลดลงมาแล้วก็ปั้นเป็นรูปกรวย หรือว่ารูปหมวกกันกระแทกเนี้ยค่ะซึ่งเป็น object ที่เราแบบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน แล้วพอมันเป็น material ใหม่ มันได้ความหมายแบบใหม่ที่มันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ
มันมีงานศิลปะอันนึงคืองานเลโก้ที่อาจจะดูไม่ค่อยออกตอนแรกว่ามันคืออะไร แต่ว่ามันคือการประท้วงในปี 1989 ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินที่นักศึกษาเนี่ยเขาประท้วงต่อต้านรัฐบาล ซึ่งภาพนั้นก็บอกว่า Ai Weiwei เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะสื่อถึงประวัติศาสตร์เนี่ย คือเราไม่รู้แน่ชัดหรอกว่าอะไรใช่อะไรมันไม่ใช่ บางทีข้อมูลมันมาเยอะมากเลยเลโก้ก็เสมือนกับว่าเป็นการต่อพวกจิ๊กซอว์ของประวัติศาสตร์เข้ามารวมด้วยกัน มันอาจจะไม่ได้ชัดมาก แต่มันก็คือสิ่งที่เราฟังกันมา เราพูดกันมา แล้วก็มาประติดประต่อกัน อันนั้นก็คือประวัติศาสตร์ แต่รูปภาพนั้นหรือว่าเลโก้นั้นเนี่ยมันสื่อถึงการที่นักศึกษาปาไข่ใส่ภาพของเหมาเจ๋อตุง ที่จัตุรัสของเทียนอันเหมินด้วย
ชั้น 2 ของ River City เราตั้งใจที่จะเป็น exhibition space นะครับ แล้วก็ key tenant ของ gallery ก็คือถัง gallery ก็หวังว่าลูกค้าคนไทยที่เป็นนักสะสมนะจะได้มาเยี่ยมชมทาง gallery นะครับ แล้วก็อาจจะได้จับจองบางชิ้นของ Ai Weiwei ซึ่งหาได้ยากมากที่จะมา display ในเมืองไทยเป็นครั้งแรก
So right now at River City Bangkok, we have very interesting exhibitions on at the same time. First at Tang Contemporary Art with the Ai Weiwei first solo exhibition in Thailand, and then Van Gogh Life and Art multimedia art exhibition. And after that, we have the Joyman Gallery with the four emerging Thai artists showing all at the same time on the second floor of River City. So do please come, and then you can see all of this in one go.